ทีนี้มาดูในส่วนของข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรากันบ้างค่ะคุณผู้ฟัง เอ่อ เมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์เราก็ได้มีการ ต้อนรับนะคะ กรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัยพร้อมกับคณะที่เดินทางมานะคะ เยี่ยมในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ตรวจดูในเรื่องของความพร้อมของการเตรียมการจัดงาน Color of Buriram สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เพื่อที่จะให้ช่างทอผ้าแล้วก็ตลอดทั้งพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ภูมิปัญญาวัฒนธรรมความเป็นไทยผ่านผลิตภัณฑ์ผ้านานาชนิดนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะได้มีโอกาสต้อนรับพลเอกศิวะพระมรทัตกรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัยพร้อมกับคณะค่ะเดินทางไป ตรวจนะคะสำรวจพื้นที่แล้วก็ประชุมเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาซึ่งมีร่างหมายกำหนดการจะเสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการ Color of Buriram สองพันยี่สิบห้า ค่ะเป็นการส่วนพระองค์จะมาในวันพุธที่สิบเก้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยกรมการพัฒนาชุมชนนะคะได้ร่วมกับจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ภาคเอกชนนะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า มีนาคมถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณลานด้านหน้าสนามช้างอารีนาอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระเจ้าอ่าขออภัยค่ะเพื่อที่จะสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในเรื่องการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยดำเนินงานตามพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในเรื่องผ้าไทยใส่ให้สนุกค่ะแล้วก็จัดแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมภูมิปัญญาชุมชนของจังหวัดบุรีรัมย์ตลอดทั้งเพื่อที่จะให้ช่างทอผ้าประชาชนในพื้นที่นะคะรวมถึงนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสเรียนรู้ภูมิปัญญาวัฒนธรรมความเป็นไทยผ่านผลิตภัณฑ์นานาชนิดนะคะโดยมีนายสยามสิริมงคลอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนายปิยะปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรวมไปถึงรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการรวมลงพื้นที่นำเสนอข้อมูลและก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและก็สมพระเกียรติค่ะ ซึ่งสำหรับงาน Color of Buriram สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะจะมีการจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเก้า มีนาคมถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณลานด้านหน้าสนามช้างอารีนา อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ภายในงานเนี่ยก็จะมีนิทรรศการผ้าไทยใส่ให้สนุก ภูมิปัญญาวัฒนธรรมและก็ความเป็นไทย ผลิตภัณฑ์ผ้าทอนานาชนิดค่ะ และก็งานหัตถกรรมต่างๆ การออกแบบและก็สร้างสรรค์นะคะ โดยชาวบุรีรัมย์โดยจะมีการแบ่งเป็นห้องๆค่ะคุณผู้ฟัง ห้องที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นอาณาจักรมรดกอันมั่งคั่งของผ้าไหมไทย ห้องที่สองนะคะเป็นวิวัฒนาการพลวัตของผ้าไหมไทยในแฟชั่นร่วมสมัยค่ะ ห้องที่สามค่ะเป็นผสมผสานนวัตกรรมผ้าไหมไทยแล้วก็งานหัตถกรรมค่ะ เข้ากับเครื่องประดับของใช้ไลฟ์สไตล์แบบร่วมสมัยนั่นเอง และห้องสุดท้ายค่ะ ห้องที่สี่นะคะ ก็คือการปกป้องผ้าไหมไทยโบราณนะคะ แล้วก็สำรวจความก้าวหน้าร่วมสมัย แล้วก็การจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ อันเนื่องมาจากโครงการแนวพระราชดำริจากทั่วประเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งเลยนะคะ ที่จะจัดขึ้นในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรา ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการเอ่อเริ่มที่จะเตรียมสถานที่เตรียมอุปกรณ์ต่างๆแล้วนะคะ ซึ่งก็ เดี๋ยวใกล้ๆวันจะได้มาประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เมื่อวานนี้เนี่ยก็มี ทางด้านของกรมวังผู้ใหญ่แล้วก็ คณะนะคะได้มีการเดินทางมาเพื่อที่จะดูในเรื่องของความพร้อมต่างๆ มีการดำเนินการถึงไหนติดตามการเตรียมการต่างๆนั่นเองนะคะ ซึ่งก็งานใหญ่ที่เราทุกคนก็อาจจะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในการที่จะช่วยกันในการจัดงานเนี่ยเห็นหลายท่านบอกว่าต้องออกไปเก็บดอกสะแบงกันหลายท่านเลยนะคะ แล้วก็ นอกจากจะ ร่วมด้วยช่วยกันแล้วนะคะคุณผู้ฟัง ถ้ามีแขกบ้านแขกเมืองมาเนาะนักท่องเที่ยวมา เราก็จะต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการที่จะต้อนรับนะคะ ผู้ที่มาในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการจัดงาน Color of บุรีรัมย์นั่นเองค่ะ